In Thailand แดนดินไทยเรา
สวัสดีครับก๊อตนะครับ ChainatSound
เก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัย
คลิปนี้พาชม Toyota REVO ครับ 4 ประตูเป็นชุดโปรโมชั่น Ground Zero 65,000 บาทนะครับ งานติดตั้งเนียนๆเลย เริ่มต้นด้วย DSP Rebec ครับ 8 Channel ตัวนี้เป็นตัว control นะครับ ใช้ง่ายครับ ปรับ volume เปลี่ยนโหมด volume sub แค่นี้เองครับ ไม่ต้องมีหลาย ๆ ปุ่มเหมือน preamp แล้วนะครับ เจาะรถแบบนั้นมันไม่สวยแล้วครับ แบบนี้ดีกว่าเรียบหรูดูดี เสียงแหลม 4 นิ้วครับ ตำแหน่งหูช้าง Ground Zero ครับ เสียงกลาง 8 นิ้ว Ground Zero เปิดหน้าลำโพงนะครับ เปิดหน้าลำโพงรถ REVO จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับ สามารถเลือกได้ที่ร้านครับ นี่ครับ ประตู ใช้งานได้ปกติครับ เรียบหรูดูดี ไม่ต้องมาเจาะบริเวณแถวๆนี้นะครับ เสียงไม่ดีด้วยครับ แล้วก็รถเสียหาย แบบนี้ดีกว่าครับ เนียนๆ ตู้ไม้หลังเบาะครับ 10 นิ้ว ดังมันนั่งสบาย นี่ครับ พาชมองศา เหมือนเดิมครับ กว้างๆเลย ถ้าเป็น 12 นิ้วก็ได้นะครับ ในราคาที่เท่ากัน แต่จะขยับเบาะมาเยอะหน่อย ประตูหลังเป็น 6 นิ้วครับ Ground Zero Power amp 2 ตัวติดตั้งตำแหน่งใต้เบาะซ้ายและขวา เดี๋ยวผมพาฟังครับ
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย Made in Thailand แฟนแฟนเข้าใจว่าผิดผลคนไทยเราใช้เองทำเองตัดเย็บเสื้อผ้ากางโปงกางเกงกางเกงยีน แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามา คนไทยได้นะฝรั่งมันค่าได้เงิน Made in Thailand ก็แขวนตามร้านค้ามาติดป้ายติดตราว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดี มีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนทั้งทันสมัย มาจาก magazine เขาไม่ได้หลอกเรากิน หลอกเรานั้นหลอกตัวเอง
เสียงดีมากครับคันนี้ เสียงดีดนตรีครบ อยากได้เสียงดีแบบนี้งานติดตั้งเรียบหรูดูดี ติดต่อมาได้ครับ 0830757744 ก๊อตครับ สวัสดีครับ